หม่อมหลวงปลาลีประสมทรัพย์ ภรรยาคู่ชีวิตครูเลิศประสมทรัพย์ นักร้องนักดนตรี และนักประพันธ์เพลงวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์ ผู้ล่วงลับ จัดคอนเสิร์ตการกุศล ศิษย์น้อมรวมใจบูชาครู เพื่อหาเงินสร้างห้องสมุดดนตรีบรมครูเพลง ของกรมประชาสัมพันธ์ โดยได้รับความสนับสนุนจากมูลนิธิพระราหู และสมาคมนักร้องแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นำโดยนายธานินทร์อินทรเทพ นายกสมาคมนักร้อง ที่ได้เชิญนักร้องยอดนิยม อาทิ รุ่งฤดีแพ่งผ่องใสศิลปินแห่งชาติ วินัยพันธุรักษ์ศิลปินแห่งชาติ นฤพลดุริยพันธ์โฉมฉายอรุณฉาน จิตติมาเจือใจ อุมาพรบัวพึ่ง วิระบำรุงศรี อุไรวรรณทรงงาม สุชาติชวางกูล อลิส ธนัทรักษ์ ที่จะมาร่วมขับร้องเพลง ในการนี้นางสาวหทัยรัตน์ผิวพันธ์ที่ปรึกษามูลนิธิพระราหู ยังได้มอบเงินจำนวน 30,000 บาท เพื่อเป็นการสนับสนุนคอนเสิร์ตนำไปจัดสร้างห้องสมุดดนตรีบรมครูเพลง วงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์ และจัดสรรช่วยเหลือนักร้องนักดนตรีอาวุโสที่เจ็บป่วยอยู่ในขณะนี้ ปัจจุบันกรมประชาสัมพันธ์และสมาคมนักร้องแห่งประเทศไทย มีสมาชิกที่มีปัญหาด้านสุขภาพจำนวนมาก โดยก่อนหน้านี้บริษัทโคลิเซียม พรคมเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัด ผู้ถือลิขสิทธิ์เพลงครูชาลีอินทรวิจิตรได้มอบเงิน 50,000 บาท ให้กับสมาคมนักร้องแห่งประเทศไทย ถือเป็นแบบอย่างองค์กรอันดีที่เข้ามาสนับสนุนกิจกรรมของบุคลากร และวงการเพลงไทยลูกกรุง
แต่ละท่านก็เป็น The Legend ของเพลงทั้งนั้นนะคะเป็นตำนาน แต่ละท่านเป็นตำนานครูทั้งนั้นเลยค่ะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็
ครูนะคะที่มาช่วยกันคนละไม้ละมือให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ